สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมากินข้าวเที่ยงนะครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดโอ้ เป็นไง สุดยอด เครื่องเคียงก็คือกิมจินะฮะ แล้วก็ตามด้วยลาบ เป็นไงมาที่อยู่บ้านเราก็ได้กินลาบเหมือนกันนะครับ นี่ก็ผักเครื่องเคียงนะจ๊ะนี่ผงพริกกระทงกระเทียม อันนี้ก็เขาเรียกว่าชังชูเป็นผักของเกาหลีกินกับหมูแล้วก็เป็นเครื่องเคียงกินกับลาบเหมือนกัน เราไม่ต้องรอช้าอะไรมากมายกินเลยเพราะหิวแล้วนี่เที่ยงกว่าแล้วนะครับ มาชิม ฝีมือไอ้นี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะจ๊ะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่า ใบแมงลักผักอีตูหอยตูเนี่ย เอา ร้อนร้อนร้อน ปลาร้านัวเนาะ ปลาร้าเขานัว เราใช้มือนะครับ กิมจินี่ขาดไม่ได้เลย กิมจิ แตงกวาเขาหวานเลย บำรุง ทำให้แข็งแรง ต้าน มะเร็งกระเทียม เขาเรียกว่ามานึ่น เอา ลาบ กับกระเทียมนี่เข้ากันดีนักแล ลุย สองเสียง ยอดไปเลย แกงเห็ด โอ้โห โล่งคอเลย ถ้ามีโซจูนะแจ๋วเลยเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับทุกคน